สวัสดีครับทุกคนครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Teacher JOE Service and Repair ครับสำหรับ Teacher JOE Service and Repair วันนี้เราจะมาติดตั้งนะครับไอตัวของ SSD M.2 SATA นะครับตัวนี้ เดี๋ยวเราจะติดตั้งใส่เข้ากับโน้ตบุ๊กนะครับโน้ตบุ๊กตัวไหนโน้ตบุ๊กตัวนี้เลยอ่าโน้ตบุ๊กตัวนี้นะครับอ่าเป็นของ Acer เนาะ Acer รุ่นอะไรนะครับ Acer รุ่น Aspire นะครับ อี หนึ่ง สี่ นะครับอ่ารหัสคือ อี ห้า ขีด สี่ เจ็ด ห้า จี นะครับขีด สาม เก้า พี แอล อ่ะตัวนี้นะซึ่งตัวนี้เนี่ยจะเป็น ซี พี ยู Core ไอ สาม นะครับ Core ไอ สาม Gen หก เนาะนะครับซึ่ง Gen เนี้ยมันยังไม่รองรับไอตัว M.2 ตัวใหม่รุ่นใหม่นะครับยังจะต้องเป็น M.2 SATA อยู่นะครับอ่ะในส่วนของการถอดเปลี่ยนอ่าไม่ใช่ถอดเปลี่ยนสิต้องบอกว่าถอดใส่ SATA ไอ M.2 SATA ตัวนี้นะครับก็ฝาหลังเนาะตรงนี้เลยนะครับก็จะมีน็อตอยู่ด้วยกันสี่ตัวก็คือตัวนี้หนึ่ง สอง สามและสี่อ่ะเราต้องไขน็อตทั้งสี่ตัวนี้ออกก่อนนะครับอ่ะเริ่มไขเลยเนาะไขนะครับโอเคครับถอดเป็นที่เรียบร้อยเนาะนะครับจากที่เห็นนะเดิมๆเนี่ยมันจะมีช่องให้เราใส่ RAM เพิ่มได้อีกหนึ่งช่องนะนะครับส่วน SSD ไอ้เจ้าตัว M.2 เนี่ยใส่ตรงไหนใส่ตรงนี้นะครับใส่ตรงนี้ได้เลยอ่าทำการแกะกล่องเลยครับอันนี้แกะใหม่เลยแกะใหม่เลยนะครับแกะใหม่เลยนะครับแกะของใหม่กันเลยนะอ่านี่เลยนะครับตัวนี้เลยสภาพอย่างนี้เลยโอ้สวยจริงๆแล้วคอมเราจะแรงขึ้นหลังจากใส่ตัวนี้ใส่เข้าไปเลยอ่าดันนิดนึงครับจากนั้นครับตรงนี้ให้ใส่น็อตอ่าให้หาน็อตมาใส่เนาะนะครับอันนี้ไม่แน่ใจว่าเครื่องเขาไม่มีให้หรือว่าถูกถอดออกไปนะครับนะแต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราหาน็อตมาใส่ได้ตรงนี้เนาะก็จะเป็นน็อตเกลียวละเอียดนะครับ เนาะอ่าโอเค ใส่เสร็จเป็นที่เรียบร้อยเนาะอ่ะเสร็จแล้ว เสร็จแล้ว อันนี้แถม อันนี้แถม ใส่ใส่ไอตัว M.2 SATA เสร็จไปแล้วนะ นี่แถมนี่เลย อ่า ไหนๆก็เพิ่มได้ งั้นเราเพิ่ม S อ่า ดี ดี อาร์ สี่ แปดจิกไปสักตัวหนึ่งนะครับ อ่า อันนี้ แกะใส่เลย ใส่ให้เต็มครับ เอาให้เต็มกันเลยกันเลยทีเดียว อ่า ใส่ไปเลยครับ ทีนี้เวลาใส่เนี่ย สังเกตนะครับ อันนี้ เวลาใส่เนาะ เห็นไหมโอเค โฟกัสแล้ว มันจะมีเขี้ยวอยู่นะครับ เขี้ยวทั้งสองฝั่งเนี้ย มันจะไม่เท่ากัน สองฝั่งเนี้ย เขี้ยวไม่เท่ากัน เห็นไหมครับ แล้วเวลาใส่ ถ้าใส่ผิดทาง สิ่งที่เกิดขึ้นคือ มันจะไม่โดนเขี้ยวเนาะ พอมันไม่ พอเขี้ยวมันเข้ากันไม่ได้เนี่ย มันก็จะใส่ไม่ลง ห้ามยัดนะครับ อย่างนี้ ยัดเข้าไปก็มีแต่จะเสียเนาะ ก็จะใส่แบบนี้แทนนะครับ ใส่ให้ถูกทาง กลับให้ถูกทางเนาะ แล้วก็เสียบเข้าไปเบาๆเลยครับ เสียบเข้าไปเลย อ่า แบบนี้ เสร็จแล้วปุ๊บ กดเรียบร้อยครับ แค่นี้เองเนาะ ก็จะสามารถใส่ได้แล้ว อ่า เรียบร้อย เสร็จจากตรงนี้ สิ่งที่เราทำต่อไป ก็ปิดฝาได้เลย เอาฝามาปิดนะ ปิดฝาครับ อ่า กดให้เรียบร้อยครับ ขันน็อตครับ โอเค ทุกอย่างเสร็จเป็นที่เรียบร้อย ก็เดี๋ยวเรามาลงโปรแกรมแล้วก็ลองเปิดเครื่องกัน มาดูว่าคอมเครื่องนี้จะไวขึ้นได้แค่ไหนเนาะ โอเคนะครับผม เมื่อกี้ก็ไปลง Windows มาเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ รวมถึงลงโปรแกรมต่างๆ ให้เครื่องนี้พร้อมใช้งานด้วยเนาะ คราวนี้เราลองมาเปิดเครื่องกัน มาดูว่าเครื่องเปิดได้ไวแค่ไหนนะครับ แล้วก็พร้อมใช้งานเลยเนี่ย ไวแค่ไหน ลองเปิดเลยนะโลโก้ Windows สิบ ขึ้นมาแล้วนะ โอ้โห หน้าจอแสดงผลขึ้นมาแล้ว อ่า โอเค เสร็จแล้ว พร้อมใช้งานได้เลยไหม เดี๋ยวลองเปิดตัวเบราว์เซอร์ดูแล้วกัน อืม พร้อมใช้งานเลยเห็นไหมครับ อ่า มาดูสเปคมั่ง อันนี้ก็ต้องบอกว่าเป็นสเปคเครื่องคร่าวๆนะครับ ก็จะมี อ่า ซี พี ยู เนาะ ของเดิม อันนี้ RAM ที่เราเพิ่มขึ้นไปครับ สังเกตไหมว่าตรงนี้นะครับ ตรงนี้นะ ตรงนี้เป็น RAM สิบสองจิกแล้วนะครับ แล้วก็นี่เลยนะครับ อ่า บอกข้อมูลต่างๆ อ่า ฮาร์ดดิสก์นะครับ หนึ่ง อ่า อันนี้ลูกเก่าเนาะหนึ่งเทราไบต์แล้วก็ลูกใหม่ครับ SSD อ่า โอเคครับ ก็ก่อนจบคลิปนี้ไปฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้โจทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ